กราบนมัสการหลวงพ่อพยอมครับ เรื่องน้ำมันกัญชารักษาโรคเนี่ยที่มีการปลดล็อกให้ปลูกกัญชาได้แล้วเนี่ยครับ หลวงพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
คือทุกอย่างนะมันมีคุณอนันต์มีโทษมหันต์ถ้าเราเลือกใช้ส่วนที่มันเป็นคุณ เอามารักษาเอามาบำบัด คนป่วยคนไข้ ที่บางอย่างทางวิทยาศาสตร์ เอาไม่อยู่ว่างั้นเถอะ ไม่บอกให้ตายอะไรเงี้ยแต่แล้วเขาก็ไปหาที่พิษณุโลกกันเนี่ยแล้วก็เกิดหายอ่ะ เพราะนั้นมันอยู่ที่ใครอยู่ที่คนใช้ ถ้าคุณใช้แบบไม่มีพิกัด เอามันมาเป็นเชิงสนุกสนานสำเริงสำราญ แน่นอนมันก็ให้โทษ และทำลายอะไรรู้ไหม ทำลายเศรษฐกิจชาวบ้านที่เขาจะได้ปลูกได้ ไปใช้เกินเนี่ยทำลายเศรษฐกิจชาวบ้านและทำลายโอกาสให้แพทย์ได้เอาตัวเนี้ยมาเป็นยารักษาโรคให้แก่คนที่เจ็บป่วยได้
สาธุครับ
เพราะฉะนั้นพวกที่บั่นทอนอยากจะเรียกว่าทำลายชาติเลยอะ ที่กินแล้วก็ไปชักไปตายไปมีปัญหามากมายประสาทหลอนต่างๆเนี่ย เป็นเพราะตัวเองไม่รู้จักประมาณและไม่รู้จักหาความรู้ว่ามันแค่ไหนพอดีเขาเรียกทางสายกลางน่ะ มันมีอยู่แล้วคุณไปสุดโต่ง กินมันสุดโต่งใช้มันสุดโต่ง มันก็แน่นอน แน่นอนเลยแต่ถ้าใช้อ่อนใช้ หย่อนยานหน่อยมันไม่มีปัญหา
สาธุครับ
ถ้าหย่อนยานยังปลอดภัยแต่ไอ้สุดโต่งสุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ย
ปลอดภัยครับ
แน่นอน มันต้องสั่นคลอน บรรยากาศกฎหมายเนี่ย พอเขาให้เสรีคุณก็กินเสรีชอบพูดอะไรนะ ตามใจไทยแท้ ทำตามใจได้คือไทยแท้ ถ้าทำตามใจได้เนี่ยมันจะทำให้พระประเทศชาติเราพ่ายแพ้ ตอนนี้ศรีลังกาเขาล่มจม ลาวก็ทำท่าจะล่มจมเศรษฐกิจเขาแย่ เราพอมีตัวดีตัวแก้เราไปทำให้แย่ทำไม นะทำไปทำให้แย่ทำไม
สาธุครับ
ควรที่จะเออ สร้างบรรยากาศน่าเชื่อถือไอ้เจ้ากัญชาซึ่งมันเป็นยารักษาโรคได้
ครับผม
ถ้าใช้มันถูกประโยชน์ถูกความเหมาะสมพอดี ตามศาสตร์ศิลป์ที่พระ ที่แพทย์ พระท่านก็เรียนนะเรื่องนี้
ใช่ครับ
แพทย์ก็เรียนมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นอย่าดื้อ อย่าดื้อกินเกินใช้เกินอะไรก็ตามถ้ามันเกินเนี่ย มันยากทั้งนั้นแหละ กินเกินใช้เกินใช้เกินจน กินเกิน บ้าเสียหายเมื่อก่อนก็มีเพลงคำลนสมปุณณานนท์ร้อง ผมบ้ากัญชาจนหูตาลายเห็นหมูตัวโตเท่าควาย เห็นเดือนหงายกลายเป็นเดือนฟั่ม ไอ้นั่นเขากินว่าเขากินจนบ้า จงช่วยกินให้มันเป็นยา กินอาหารให้เป็นยาอย่าโง่ กินยา เป็นอาหารเลยกินไอ้กัญชาเป็นอาหารเลย อันเนี้ย สมองไม่ติดเครื่องกรอง
สาธุครับ
ว่าแค่ไหนควรแค่ไหนไม่ควร
ครับผมสาธุครับ สาธุครับ